จำกันได้ทั้งประเทศเปิด 6 ดาราชายตัวประกอบที่หลายคนจดจำมากที่สุด เป็นม้ามืดออกเพียงไม่กี่ฉากแต่โดดเด่นยิ่งกว่านักแสดงบทนำ เล่นได้ดีตีบทแตกจนแฟนๆจดจำคาแรคเตอร์ บางคนได้ประกบคู่กับนักแสดงระดับโลกมาแล้ว จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 6 โตอัมพล กับนักแสดงตัวประกอบที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี โด่งดังมาจากการเล่นมิวสิกวิดีโอ จนมีผลงานออกมาหลายๆเรื่อง ถึงจะได้เล่นเพียงแค่บทเล็กๆ ไม่ได้โดดเด่นอะไร แต่ความสามารถของเขานั้นก็ทำให้ผู้คนจดจำได้ไม่แพ้ดาราแถวหน้า แม้ว่าปัจจุบันเขาจะจากไปแล้ว แต่ก็ฝากผลงานให้แฟนๆ ได้จดจำไม่น้อยกันเลยทีเดียว อันดับที่ 5 ครูมืดประสาท ขึ้นแทนเป็นศิลปินแห่งชาติกับความรู้ความสามารถในนาฏศิลป์และศิลปวัฒนธรรม เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน แต่ตัวครูนั้นก็ไม่ยอมแพ้ พยายามผลักดันตัวเองด้วยความที่อยู่คู่กับวงการนี้มานาน ทำให้กลายเป็นครูที่มีฝีมือหาตัวจับได้ยาก สำหรับผลงานที่ทำให้ครูโด่งดังเป็นพลุแตกก็คือการมารับบทเป็นหมอในเรื่องนาคี บอกเลยว่าไปถึงชั้นครู เรื่องการแสดงก็ไม่เป็นสองรองใคร อันดับที่ 4 เทนจตุรวิทย์ แม้ว่าเป็นดาราตัวประกอบในเรื่องแต่หลายคนไม่รู้ว่าในชีวิตจริงเป็นถึงพันตำรวจเอกผู้กำกับกองบังคับการตำรวจน้ำ ฝากผลงานในวงการบันเทิงมานับไม่ถ้วน ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูสง่างาม จึงไม่แปลกที่บทได้รับส่วนใหญ่นั้นจะออกแนวราชการ บอกเลยว่าอาชีพตำรวจเป็นความฝันตั้งแต่เด็ก ส่วนการเป็นนักแสดงนั้นขอทำเป็นแค่อาชีพเสริมก็เพียงพอแล้ว อันดับที่ 3 เวชสิริเวช แม้ว่าจะไม่ใช่พระเอกหรือดาราดัง แต่ก็เป็นนักแสดงตัวประกอบที่หลายคนจดจำและคุ้นหน้าไม่แพ้กับดาราชั้นนำกันเลยทีเดียว อีกทั้งดาบเวทโด่งดังมาจากการเล่นโฆษณาจนทำให้เกิดเป็นวลีติดหู และยังได้รับผลงานโฆษณานับกว่า 10 ตัว และเวลาได้งานในละครทีไรก็จะได้รับบทเป็นตำรวจเสมอ แถมในชีวิตจริงของเขานั้นก็เข้ารับราชการในฐานะตำรวจอีกด้วย อันดับที่ 2 พรอัมพร จากกรรมกรก่อสร้างสู่การเป็นนักแสดงตัวประกอบกับการแสดงมากกว่า 100 เรื่อง ฝากการแสดงโชว์ฝีไม้ลายมือและคาแรคเตอร์ที่ชัดเจน ออกเพียงไม่กี่ฉากในฐานะนักแสดง แต่เด่นกว่านักแสดงบทนำเสียอีก แม้ว่าปัจจุบันจะปิดตำนานดาวร้ายไปแล้ว แต่ผลงานของเขานั้นก็ทำให้แฟนๆตาตึงใจไม่น้อยกันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 สายเชียร์วงวิโรจน์กับเจ้าของวลีคุ้นหูจากเด็กที่ไม่มีอะไรสู่การเป็นมหาเศรษฐี 500 ไร่ เป็นนักแสดงตัวประกอบที่ออกเพียงไม่กี่ฉาก แต่ที่โดดเด่นมากที่สุดก็คงจะเป็นผลงานโฆษณามานับไม่ถ้วน ด้วยคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนใครทำให้เขาโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ แถมยังได้เคียงข้างร่วมแสดงประกบคู่กับดาราระดับโลกอย่างแองเจลิน่าโจลีจนทำให้เขานั้นเป็นที่จดจำและมีชื่อเสียงมากมายกันเลยทีเดียว